สวัสดีค่ะเจ้หญิง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยมาก
เอาล่ะเอาเลย
สวยมาก
ค่ะ
มาห้า
คำถามแรกคือ
ครบรอบ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครบรอบ เจ็ดสิบแปดปีของเซ็นทรัล
เจ็ดสิบแปดปี
ก็เอ่อรู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้มาร่วมงานของ Central วันนี้นั่นก็คืองาน Central เจ็ดสิบแปด Anniversary สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ที่เซ็นทรัลชิดลม
อืม อืมเรียกว่า
ความพิเศษของวันนี้คืออะไร
เออความพิเศษเหรอ จริงๆ เซ็นทรัลชิดลมเนี่ยเขามีจัดดอกไม้ทุกชั้นเลย แล้วแต่ละชั้นเนี่ยก็มีเหมือน
อืม
ธีมที่ต่างออกไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นเหมือนตัวแทนความรักที่มีให้ลูกค้าที่มีมาตลอด เจ็ดสิบแปด ปี
อืมเรียกว่า
แสดงว่าถ้าเกิดใครมานี่มาถ่ายกับเทศกาลดอกไม้ที่นี่ได้เลยใช่ไหม
อย่างเราอย่างเรา
ใช่เลยค่ะ
เออ
ชุดวันนี้น้องออมก็เลยเป็น
ตีมดอกไม้
ฟอรอลมาก
รอมาก
มีชุดจากอาสาวะนะคะ
ว้
เออ
อ่
า
อ่ะโชว์
า
เห็น
หน่อย
เออ
ไหมล่ะ
โชว์หน่อยเออ
อาสว่าเลยมา
เห็นไหมล่ะ
คือมันก็แบบว่าธีมตรงธีมเวอร์
เออ
ใช่ไหมน่ารักเนาะ
เออ สดใสเลยเหมาะกับเรามาก
อืม
อ่ะอวยพรหน่อยอวยพรหน่อยค่ะเจ็ดสิบแปดปีแล้ว
อวยพรอวยพรเลยค่ะเจ็ดสิบแปดปีแหละ
ก็ขอให้เซ็นทรัลนะคะ อยู่เคียงคู่ลูกค้าทุกๆท่านแบบนี้ตลอดไป สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้คนไทยแบบนี้ตลอดไปนานๆเลยค่ะ
อืม มี photobook ใช่ไหมฮะล่าสุด photobook ป้าของเราเล่มแรกไหมหรือว่าไง มีปะใช่ไหม
ใช่
ใช่สิ
ใช่ เป็น
<laughs> กูทำให้เราไม่สบ
มีสตันนิดนึง photobook เดี่ยว
ไม่มั่นใจด้วยเลย
เออ
คือเป็นเป็น photobook เดี่ยวเล่ม
มีชอบยิ้ม
อ่
แรกดีกว่าใช่ก่อนห
อ่
า
น้านี้ก็เคยมีกับเจเจอะไรอย่าง
า
อ่า
เงี้ย
อ่าฮะเดี๋ยวครั้งแรกเป็นไงบ้าง photobook เล่มนี้เลย
ก็โอเคนะคะ มีหลายลุคหลายสไตล์ก็ถ่ายกันทั้งวันเลยวันนั้นมี คิดว่าเป็นสไตล์ที่เราไม่ค่อยได้เคยใส่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ โอ้เราก็ไม่เคยใส่แบบนี้จริงๆอ่ะก็อยากให้แฟนๆเห็นเหมือนกันนะ
อืม เออ เราเรามีส่วนร่วมยังไงบ้างกับ
เรามีส่วนร่วมเหรอ หนูจิ้มชุดเลย หนูชอบชุดนี้ค่ะ
เอาส่วนนี้ อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยเลยแล้วก็บอกว่า
เออ
เออ มีส่วนร่วมอะไรอีกขอคิดก่อนถ่ายแล้วล่ะ
คอนเซปต์
เลือกไหมเลือกไหมเลือก
เออคอนเซ
คอน
เลือก
ปต์การถ่ายสถานที่หรืออะไรอย่างเงี้ย
เซ็ปต์เอย
จิ้มรูปเองเลยไหมหรือ
ไหน
เอาเหรอเอาก็เป็นนางแบบ
อ๋อจิ้มรูปเองจิ้มรูปเอง
รูปที่
จิ้มรูปเอง
อ๋อ
อ๋อมี
ใช่ใช่ใช่
เลือกช่วยเลือก
อืม
อ่ะแล้วชุดก็คือเว้าหลังที่เจเจไม่ชอบใช่ไหม
ชุดว่าหลังใช่
เอาเหรอมีมีมีใช่ไหมคะ
มีในนั้นนะ
ก็ไม่ค่อยชอบ อะไรนะ ไม่ไม่ชอบนะ แต่ไม่กดไลค์
อ๋อ
อ๋อมีคอมเมนต์ถึงยังไงบ้างคะแบบทำไมไม่กดไลค์
เขาไม่ไม่ไม่มีนะ เห็น เจอตัวจริงก็ไม่เห็นพูดอะไรเลย
อื
อ๋อหรือเขาเก็บ
ม
เก็บอากา
ไว้ในใจ
เออเขาเก็บอาการแน่เลย
ร อื
เอออยากอยากถามเขาไหมอยากถามเขาไหมว่าทำไมไม่กดไลค์
ม
ไม่แน่ไม่ได้ถาม ไม่เคยถามเลยอะ
อ่า
แต่เขาอาจจะกด love ก็ได้นะ
ไอ
ฮอปแล้วอ่ะ
เห็นไหมนี่ สาววายตัวจริง สาววายตัวจริง
เออ
แต่ว่าก็
แล้วยังไงคะ photobook จะได้ยังไงกันบ้างถ้าคนสนใจจะได้อุดหนุนกันเมื่อไหร่ยังไง
อุดหนุนกัน
เมื่อไหร่นะคะ
เร็ว
ลืมวันที่สามารถติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียช่องสามนะคะ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ค่ะ
มีมีแบบไหนที่เราชอบเป็นพิเศษไหมคะเซตไหนที่แบบเออเราถ่ายแล้วเออเราชอบจังเลยเออ
อืม เออแบบฉีดยาแฟนๆหน่อย
มันคือรูปหน้าปก
อ๋อ
ใช่
เลยใช่ไหมเลยใช่ไหม
เลย แล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไร แฟนๆ น่าจะชอบออมลุคนี้นะลุคอะไร
อ่า
ลุคน้องพริกป่นอะไรของเขาเนี่ยนะใช่
อ่า
คน
ใช่ใช่ใช่
ท่าไหนอะคะรูปหน้าปก
เออ
ปล่อยนิดนึง
ลืมค่ะยืน
อ่
ลืม
ยืนยืนนิ่งๆ
ะ
เอาอย่างเงี้ยเหรอ
เลย
นิ่งๆ
ใช่
อ๋อ
ปล่อยเธอ
ยืนนิ่งๆเลย
เอ
แค่นี้ก็สวยแล้ว
แค่นี้ก็สวยๆ
อ่า
อือหือผลิตออกมาเยอะไหมเพราะว่าแน่นอนแฟนๆต้อง
น่าจะไม่พอ
ไม่พอนะ
จริงเหรอ
อืมแม่จีนเอ่ย
จริง
อย่างนี้มันก็จะ
อะไรเอ่ย
limited edition เอา
เอ
ใช่
สิ
อ่า
ไหมเห็นไหมล่ะ ก็ต้องรีบเนาะ
อ
พรีเมียมดีใจอ่ะอีกอันนึงค่ะ
ก็ค่ะให้ทุกคนจับจองได้ทันค่ะ
เออ
อ่
เออ
อืม
า
อ่ะเพิ่งกลับจากปารีสเหรอคะ
เพิ่งกลับจากปารีส
Yeah
เป็นไงบ้างที่นั่น
แฟชั่น
yeah
เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
How about it
เออ how about it
Yeah
<laughs> ก็จริงๆ เออดีใจค่ะ ได้ยอด E อะไรนะ อี ไอ วี
อ่า
อ่า
ใช่ได้
มูลค่าทาง
มูลค่า
มูลค่าทาง
สื่อ
มูลค่าทาง
สื่ออันดับหนึ่ง
สูงสุดอันดับหนึ่ง
ใช่ดีใจมากเลย ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่แบบช่วยช่วยทำให้มันเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไม่มีทุกคนออมก็คงไม่มีวันนี้เหมือนกัน
อืม
อืม
แสดงว่าเราแบบก็ไม่ได้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันใช่ไหมคะ
เซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะใช่
อันดับหนึ่งนี่คือแบบ สุดๆเลยอ่ะ
เขาให้ลงอะไรก็ลงไปก่อน
แต่ว่าเราก็สวยแพงอะสิคะสวยแพงของจริง
จริงเหรอ
อ่า
ใช่
ใช่
สาธุ
เพราะเพราะหลิงหลิงก็อันดับสอง
ใช่เจเจก็
ตามตามตามติดติดกันมา
ติดกันเลย
สองเออ
เลย
ใช่ บอกเลย ไปด้วยกันไปด้วยกัน
อ่า อ่า เอาพูดถึงความภูมิใจถามอีกเพิ่มเติมอีกนิดนึงมันภูมิใจขนาดไหนคะความเป็นคนไทยเราได้อันดับหนึ่งเลย
ก็ดีใจนะ
อืม
ดีใจที่เรามีแฟนๆ คอย support เสมอเลยอืม
อืม
อืม เพราะมันกลายเป็นว่าความเราทำให้ความเป็นไทยความเป็นประเทศไทยมันแบบเอาคนทั่วโลกแบบหันมามองหรือรู้จักอะไรแบบเนี้ยค่ะการไปครั้งนี้
จริงๆ ก็แอบเห็นว่าแบบมีหลายๆ คนถามว่าแบบสองคนนี้คือใครเขามาจากไทยแลนด์นี่นาอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจนะที่แบบมีคน
คุณหน้าคุณตา
เออ ใช่คุณหน้าคุณตาถามถึงพวกเราเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้
อืมเรามองว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของเราไหมที่แบบเราไต่ขึ้นได้เรื่อยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ออมว่าก็ มองเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จค่ะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ทำไปพร้อมๆกับคนที่เรารักทุกคนเลยค่ะ
เออ
หลิงหลิงอะเหรอ
หมายถึงเจเจเหรอที่รักอ่ะ
ฮะ อืมก็ทั้งหมดทั้งเจเจแล้วก็ทั้งทั้งแฟนๆทั้งทีม
ว่า อ่าอ่
อ่
ถ้าไม่มีที
า
า
มเราก็ไม่สามารถ ออกมาดูดี
อ่า
นึกออกไหมคะใช่
อ่านึกว่าหนูจะมาบอกรักกันตรงนี้เลย
เอ้า
เออพวกพี่ก็ฟังไม่ทันไง
คนเดียวเป็นสายวายตั้งแต่เกิด
ว่า
ก็อ่อนนิดนึงเออ
ปารีสปารีสรอบนี้ก็หวานมากเลยนะคะ
ถูก
เห็นไหม
ปารีสเหรอคะ
หนักกว่าเราอีก
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ไหมมี moment เยอะไหมคะ
ก็ได้คือรอบเนี้ยที่แบบมันมีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะขึ้นเพราะว่ามันเหมือน เออเราบินไปแล้วเรามีเวลาแบบเหมือนวันว่างวันครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราเหมือนแบบมีเวลาเดินเล่นมีเวลาช้อปปิ้งด้วยกันมีเวลากินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก มันก็เลยกลายเป็นว่าได้อยู่ด้วยกันเยอะ
อืม
ผัดกันถ่ายรูปสร้าง moment อะไรนะพี่พุดดิ้งกับน้องพริกป่น
พี่พุดดิ้งกับน้องพริกป่น
ยังไงคะ
แฟนคลับตั้งให้พอดีว่าเอ้ยไม่ใช่แฟนคลับสิ พี่หลิงหลิงตั้งให้ออมว่าชื่อน้องพริกป่นใช่ไหม
อืม
มีที่มาจากอะไร
พี่หลิงหลิงชอบพกพริกป่นอยู่ในกระเป๋า
อ่า
อ๋อ
ใช
ก็แสดงว่าเป็นของที่ขาดไม่ได้สิ
่
อ่ะ
โอ้ยนั่นน่ะสิ
เอาออกพูด
เขาบอกว่าขาดได้แต่มีก็ดีกว่า
เผ็ด อ่า
ใช ส่วนพุดดิ้งนี่แฟนคลับน่าจะตั้งให้พระออมไปคอมเมนต์พี่หลิงว่าเป็นอีโมจิพุดดิ้ง
อ่า
อ๋ออ่ะแสดงว่าออมอยู่ในกระเป๋าพี่หลิงตลอด
ตลอด
ฮะ
เออ
เป็นพี่เลี้ยง
ก็พกตลอดไง
อ๋อใช่
ออม
พกตลอด
ค่ะ ตัวเล็กตัวเล็ก
อืมแสดงว่าเขาก็อยากให้อยู่ติดตัวตลอดอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
อย่างเงี้ย
ออก
สวยอยู่
นอกจากนี้มีกระทบไหล่คนดังหลายคนด้วยค่ะ พี่มีใครบ้าง
วันนี้เออครั้งเนี้ยที่ไป
พี่จีซู
พี่จีซูใช่ค่ะสวยมากสวยกันหมดก็แบบเจอเจอหลายท่านมากค่ะแล้วก็น่ารักน่ารักกันทั้งนั้นเลย
อืม
เจอพี่จีซู
มี มีซุปตาจีนด้วย
สวยมากออมก็กรี๊ดอยู่กับพี่หลิงตีลี่เลอ
ก็ตีลี่เลิกเอ่อ
อ่า
ปายอย่างเงี้ย พี่หลิงกับฉันก็กรี๊ดกันอยู่สองคนเนาะด้วยความเป็นคนไทยกันอยู่สองคนในงานอะไรอย่างเงี้ยชอบชอบ
คิดคิดดารา
ใช่
อืม feel คนดังคิดคนดังอย่างเงี้ยเหรอ
จริงเหรอไม่ใช่
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะคอนเสิร์ตนิดนึงไหมคะ
หึ
ความพร้อม
แฟนคอน
fan con
อ๋อ fan con ค่ะกำลังจะเกิดขึ้นวันที่แปดพยนี้นะคะ
อ่า ยังไงคะเตรียมตัว
แปดพฤศจิกายนนี้เตรียมตัวให้ดีนะคะ fan con Her and Hers หลิง All First Fan Con ค่ะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีฝากด้วยนะคะ
ขึ้น Impact เลยอย่างนี้เตรียมไงคะ
เตรียมเยอะมากก็คือแบบเรามีการซ้อมร้องซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยเรียนร้องเพลง แล้วก็ออมเริ่มออกกำลังกายแล้วนะทุกคน
เออ
ทำไมจะได้
เตรียมเตรียม
พี่
มีแรงจะได้
ซ้อม
พี่แจ็คพี่แจ็คก็เลยบอกว่ายินดีด้วยจ้า
มีแรง หนูจะได้มีแรงไง
คือเริ่มเริ่มออกกำลังกายแล้วออมกลัวแบบออมกลัวไปเต้นแล้วแบบเหนื่อย
เออ
อ๋
หอบอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
อ
ก็เริ่มแล้ว
เอออย่างอย่างตอนซ้อมๆอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่หนักใจสุดนะตอนนี้แบบ
เต้นหรือว่า
ไม่มี
นี่
แสดง
ดาราสาวมั่นใจแล้ว
อ่
เก่ง
เอ
า
อ
มาก
แสดงว่าแบบ
เอาเราเราเราเต้นเก่ง
ก็ไม่
เราโชว์ได้
เรามั่นใจไปก่อนเรามั่นใจไปก่อนใช่ใช่เราเราแบบอยากทำให้มันเต็มที่ออกมาในแบบคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตแรกของเราอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ตั้งใจทำให้มันเป็นเต็มที่ไม่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงไม่ว่าเราจะแบบขาพลิกอะไรอย่าง
อ๋อมั่นใจไปก่อน อืม
โอ้ย
เงี้ยก็แบบไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เต็มที่แล้ว
เออ
มีอะไรที่ spoil เพิ่มได้ไหม ที่เป็นแฟนเจอแล้วแบบว้าวแบบ
เท่าที่เราได้
ใครพลาดนี่เสียใจอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆเล่าไปแล้วนิดหน่อยก็แบบมี guest ที่แบบ special guest มากๆทั้งของพี่หลิงแล้วก็ของน้องออมเลย
ว้า
ใช่
ว
คือพูดชื่อไปใครๆก็รู้จักแน่นอน
อ่า
อ๋อ
ก้อยนฤมล
โอ้
อ๋อ
อะไรอ่ะ
อ๋อเหรอ
ยังไงอ่ะ
แม่ซ้อมเต้นแล้วนะ
โอ้ย มีละครคุณธรรมเหรอคะในใน
ละครคุณธรรม
ในแฟนคอน
ในแฟนคอน
เอออ่ะ
ก้อยนฤมล
เออรับบทเป็น
บทเป็นแม่พี่หลิง
เอ้า
แม่อะไรคะ
ทำไมไม่เป็นเรา
แม่ทุกคนเป็นออม
เอออ่ะแต่ว่าสนุกแน่นอน
สนุกแน่นอนค่ะ แฟนคอนหลิงออมนะคะ ที่อารีอิมแพคอารีนาเมืองทองธานี
อ่า อันนี้แต่นี่ first time เลยที่ขึ้นพร้อมกัน Impact
เอ อ จริงๆเคยขึ้น Impact แล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะปีที่แล้ว แต่ว่าอันนี้เหมือนย้ายฮอใช่ไหมมาเป็นความจุหมื่นสอง
เออ
อ่าใหญ่ขึ้น
คะแนนเห็นไหมล่ะแล้วก็แบบสามารถแบกรับความรักที่แฟนคลับให้ได้มากขึ้น
โอ้ย
อืม
มีน้ำตาอิมแพคไหมคะรอบนี้
แล้วตอน Impact หุยหนูว่ามี
เออ
คือแบบเวลาเราขึ้นงานใหญ่ๆเราจะแบบเหมือนสัมผัสได้ถึง energy ของแฟนคลับที่เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็มักจะร้องไห้อยู่แล้ว
เออ
ที่นั่งหมื่นสองเหรอคะ
หมื่นสองเลย
ใช่
จะพอเหรอ
โซเอา
จะพอเหรอออม
ไม่หรอ
ไม่พอ
เพิ่มรอบ
เพิ่มรอบ
เพิ่มรอบเลยเหรอคะ ก็ดีค่ะสาธุ
โอ
สิบ้แปดรอบอ๋อไม่ใช่
เอา
แต่ก็ก็เป็นโปรเจกต์นี้ก่อนเนาะหลังจากนี้ล่ะคะ
มีอะไรอัปเดตไหมแฟนๆจะได้ติดตาม
มีอะไรบอกไหมคะที่เราไว้แบบ ปลายปีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็น secret
เป็น Secret ค่ะ
เหรอแต่มีแน่นอน
ไม่ไม่ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามีหรือเปล่ายังไงก็ขอให้ทุกคนติดตามชมด้วยนะคะ
โอเค
ขอขออนุญาตถามเรื่องธุรกิจส่วนตัวนิดนึงนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ธุรกิจส่วนตัวเหรอ ตอนนี้คลิปไซเลนทราโก้ใช่ไหม จริงๆมีจะมีเหมือนมีอีกแบรนด์หนึ่งงอกขึ้นมาค่ะ แต่ว่า ทำกับที่บ้านทำกับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกี่ยวกับอะไร
ก็เหมือนเรามองว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจของคุณพ่อแบบขายได้มากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเกี่ยวกับอะไรคะ
คุณพ่อหนูทำอะไร
อาหาร
อาหาร
แช่แข็ง
วัตถุดิบ ซอสของซอส
ซอส
ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองติดตามดูแต่ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการ ใกล้แล้วค่ะใกล้มากๆก็คือชิมชมอะไรได้ได้มาหมดแล้ว ใช่
อันนี้ก็คือเป็นนักธุรกิจท่านหนึ่งเหมือนกันนะ
จริงเหรอสาธุค่ะ
อืมทำหลายอย่าง
ก็ค่อยๆเติบโตกันไปค่ะ จริงๆตอนแรกเราก็ไม่ได้มีทีมอะไรเราก็ค่อยๆรวบรวมคนรู้จักแบบเอ้ยมามาทำไหมอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆรวบรวมมากกว่า
อืม
อันนี้แฟนๆฝากถามทริปทะเลหนูล่มไหมอ่ะทริปทะเลหนู
เหมือนจะไม่ล่มเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยขอโทษ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ายังไงก็ติดตามชมละกัน
อ่า
เออ
หรือจะไลฟ์สดให้ดูเหรอ
โทษนะครับ ขอเป็นคำถามสุดท้าย
อ่ะ
อ่า
เอาแค่นี้เลยก็ได้ครับโอเค
ใช่
เอขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
บ๊ายบายค่ะ